Let the darkness take control.
ウルトラマンファイティングエボリューション3。
สวัสดีครับทุกๆคนก็มาอยู่กับผม pengushi คนเดิมเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมกับเกม Ultraman Fighting Evolution ภาค 3 เหมือนเดิมนะครับผมก็เมื่อตะกี้ intro เมื่อตะกี้นะครับผมก็คือเป็นของน้อง GG 077 V3 นะครับผมที่เป็นคนทำให้ผมนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ก็ซาบซึ้งจริงๆนะขอขอบคุณมากเลยนะครับผม โอเค ก็เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มคลิปกันเลย ไป จาก part ที่แล้วนะครับผมโอ้โหเล่น โอ้โหก็เล่นมาเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเคจาก part ที่แล้วที่เราเล่นเป็นไทแลนด์กันนะครับผมเราก็จะมาเล่นเป็นแมกมา ไปเลย ดูซิได้สู้กับใครโอ้ อ๋อเริ่มมาก็อุลตร้าเซเว่นเลย มา อุลตร้าเซเว่น จัดไป อ่าฮ่า มามา มา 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 โอ้ โอ้มามามาจะทำอะไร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  จะทำอะไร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 โอ้ไอสลักเกอร์ มามา มา ย่า มามาเร็วมา มามีลีลาหน่อยมีลีลาหน่อยมีลีลาเล่นลีลาหน่อย ย่านี่เน่ เอจึบเนี่ยเอจึบเอจึบเออมา มาขอเสกตะขอแป๊บหนึ่ง มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรเอจึบเอจึบนี่เน่ เอจึบนี่เน่ เอจึบเอจึบเอจึบนี่เขกหัวไปทีนึงเล่นตัดขา มา เอจึบโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โอ้เกือบแล้วไอสลักเกอร์เกือบโดนแล้ว โอ้ เอจึบเอจึบเอจึบ เอจึบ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  มา ย่าเอาไปดิไปกิน ลำแสงที่รุนแรงที่สุดของข้า แต่ไม่รุนแรงที่สุดหรอก อาจจะไม่รุนแรงที่สุดแต่ว่ามีลำแสงที่รุนแรงกว่านี้อีก เจ็บปวดกว่านี้ตั้งเยอะ มาอยากเจอละสิ ใช่ไหมล่ะยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็สวยละสิ มา ย่า ย่าย่าย่า โอ้ไอสลักเกอร์โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วนี่เขกหัวทีนึงเล่นตัดขา ฮ่า มานี่แน่ มาเลยมาเลยโอ้ เกือบแล้ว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 อย่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ เออจุ๊บโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ เออจุ๊บแน่ เออจุ๊บ แล้วจากนั้นก็นี่โอ้โห เสียบทะลุท้องเป็นไง มา เออจุ๊บเออจุ๊บเออจุ๊บ เออจุ๊บโอ้ มามา มีเจ็บปวดกว่านี้โอ้ยมีเจ็บปวดกว่านี้อีกโอ้เราโอ้ไม่นะสวยแล้ว โอ้ไอซ์ลักเกอร์เต็มเต็มโอ้ โหรุนแรงเหมือนกันเนี่ยไอซ์ลักเกอร์เราเนี่ย เอานี่ไปกินก่อนเอานี่ไปกิน เฮ้ยหลบเหรอหลบเหรอเฮ้ย เฮ้ย เหลี่ยมเยอะนะเราเนี่ยเหลี่ยมเยอะนะเราเนี่ยเหลี่ยมเยอะนะเราเนี่ย มีเจ็บปวดกว่านี้อีก เอาลำแสงที่รุนแรงกว่านี้ไปกิน เจ้าสองตัว ไปปั่นมัน โอ้ตัวต่อไปกันคิว อ๋อเมื่อ part ที่แล้วก็เจอเนี่ย โอเค อย่างนี้ก็สวยสิอย่างนี้ก็สวยสิอย่างนี้ก็สวยมาอย่างนี้ก็สวยเอาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าพึ่ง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 เล่นเยอะเล่นเยอะไปนะว้า โอ้ย โอ้ยรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้ยรุนแรงเหมือนกันว้าย ว้ายว้าย ว้ายอะไรอะไรเอ้ย เอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร เอ้ยเราโดนระยำมาเยอะแล้ว คราวนี้ตาแกบ้างเขกหัวไปทีนึง นี่จับตัดขา <laughs> มา เออจุ๊บ เออ โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไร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  มา แป๊บหนึ่งขอเสกตะขอแป๊บหนึ่งขอเสกตะขอแป๊บหนึ่งนี่แน่นี่แน่เออจุ๊บนี่นี่เคกหัวไปทีหนึ่ง จับตัดขามา เออจุ๊บ มามามา เออจุ๊บเออโอ้ โอ้ยอะไรอะไรอะไร มานี่ นี่แน่จับเคกหัวไปทีหนึ่ง นี่เล่นตัดขา อย่าโอ้ยโอ้ เออจุ๊บนี่โอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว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 นี่จิ้มมาทีหนึ่งจิ้มมาทีหนึ่ง ไม่โดนแฮะ มาโอ้ยโอ้ย มานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายว้าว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  โอ้ยเล่นเยอะนะเนี่ยเราเนี่ยมา เฮ้ยตาลายหมดแล้ว เอานี่ไปกิน เออจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ย อีอีอีใครได้ก่อนล่ะ มา เจ้าสองตัว ไปจัดการมัน โอ้โห โอ้โห รุนแรงใช้ย่อยโอ้โห มาดิมาดิ จับเข่งหัวไปทีหนึ่งแล้วจากนั้นก็ตัดขา มา เอาไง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 โอ้โหโอ้ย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 สวยแล้วโอ้ยโอ้ยสวยแล้ว โอ้ยโดนดูดแน่โอ้ยโดนดูดโดนดูดว้า ว้าตาลายโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยมึนตึบมึนตึบอ้อ โอ้ โอ้ เป็นไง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 เล่นเยอะเล่นเยอะโอ้ยเล่นเยอะนะเราอ่ะนี่เนะ จับเสียบท้องมาทีนึง เป็นไงเจ็บปวดแล้วสิ นี่เจ็บปวดกว่านี้มีอีกตั้งเยอะ เออเจ็บนี่เนะ เอานี่ไปกิน เยอะ อ่าฮะโอ้ตัวต่อไปทีก้า โอ้โห จัดไป ตัวนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยเจอโอ้ยไม่ค่อยเจอเราเลยนะอ่าฮะจะเปลี่ยนสีเหรอจะเล่นความเร็วเหรอจะเล่นความเร็วจะเล่นความเร็วจะเล่นความโอ้ แหมจะเล่นความเร็วนะเหรอเราเนี่ย เล่นความเร็วนั่นเดี๋ยวก็เร็วให้จ้า มามา มา จับเสียบท้อง เป็นไงเจ็บปวดละสิเป็นไง เอานี่ไปกินเลยอีกทีหนึ่งจุ๊บเข่งหัว ตัดขา จุ๊บอีนี่แน่ มา จุ๊บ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 นี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บว้ายเกือบแล้ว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  เยอะจุ๊บจุ๊บโอ้โห โอ้โหอะไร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 โอ้อะไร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  จุ๊บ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 อะไรเออจุ๊บอะไร เยอะจุ๊บจุ๊บนี่เนี่ยจับเตะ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 เหยียบบี้หน้าไปทีหนึ่งบี้หน้าไปทีหนึ่งเป็นไง อีโอ้ยโอ้ย จุ๊บอี จุ๊บจุ๊บจุ๊บไงเป็นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เล่นของเยอะนะเนี่ยเราเนี่ยขอเสกตะขอแป๊บ ว้า จะทำอะไร มา จุ๊บอี อาจารย์เอานี่ไปกิน ยา โอ้โหเฮ้ยก็รุนแรงใช้ได้นะรุนแรงอยู่เหมือนกันนั่นเราเนี่ย เย่นี่เอานี้ไปกินโอ้โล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 โอ้โห อ่าโอ้มาเปลี่ยนเป็นเล่นความเป็นพละกำลังความโจมตีแรงงั้นเหรอ ได้จัดไปเดี๋ยวจะโจมตีให้แรงให้ดู โอ้ โอ้ โอ้โหอะไรนี่อะไรนี่ จัดไปเล่นอย่างนี้ใช่ไหมนี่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 เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำไปทีหนึ่ง <laughs> ตัดไปทีหนึ่ง เรียบร้อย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 อย่า โอ้ย นี่เลยจับเคหัวแล้วก็ตัดขาเป็นไง รีบ รีบบิดฉากดีกว่าว้าโอ้โอ้ นึกว่าจะโดนจัดการซะแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร จัดการมัน เอาไปกินย่า เรียบร้อย ชนะไปตามธรรมเนียม เฮ้ยเหนื่อยโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเล่นแม็กมาโอ้เฮ้ยตัวต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวนี้ไม่เคยเจอนี่ ใช่ไหม เฮ้ยตัวนี้ในช่องเราไม่เคยเจอนี่ใช่ไหมตัวเนี้ยไอ เจ้ากล้ามปูตัวเนี้ย เฮ้ยน่าสนใจดีแฮะ ไม่เคยเจอเจ้านี่มาที่ไหนมาก่อนแล้วเนี่ยอาจจะเจอแต่ไม่รู้ว่า ได้เจอในที่ไหนหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเคยเจอมันน่ะ ไม่คลิปใดก็คลิปหนึ่งหรืออาจจะไม่เจอเลยก็ได้เพราะผมก็จำไม่ได้นะแต่ตัวนี้ก็ เจอน้อยมากมีน้อยมากที่จะเจอมันเนี่ย มา ไหนๆก็เจอมาแล้วโอ้โห เฮ้ยรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ เป็นไง ขอสิตะขอแป๊บแล้วแป๊บหนึ่งแล้วแป๊บอย่าเพิ่งว้า โอ้โห โอ้โห เล่นอะไรเล่นเยอะนี่เคกหัวมาทีนึง จับเตะขาตัดขา เป็นไง เฮ้ยจะ เฮ้ยจะโอ้ มีหาง มีหางนี่มีหางเงี้ยเหรอ มีหางงี้มีหางงี้ก็โกงเกินไปแล้วเราเนี่ยนี่จับเสียบท้อง จึ๊บเป็นไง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 มา จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเสียบท้องอีกทีหนึ่ง เจ็บปวดแล้วสิ มาเจ็บปวดกว่านี้มีตั้งเยอะ เดี๋ยวจะจัดให้ว้า โอ้เต็มแล้วโอ้สวยแล้วแม็กมาไม่มีท่าป้องกันด้วย อ๋อไม่นะ ว้ารุนแรง รุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย เอานี่ไปกินก่อนแล้วกัน จะสองตัวมา ไปปั่นมัน จัดการมัน ย่านี่เนี่ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเจ็บ โอ้โอ้ยโดนโอ้โดนคีบ อ่ะเอาไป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 โอ้โห มา โอ้ยโอ้ยมีหางมีหางงี้ โกงเกินไปแล้วนะเราเนี่ย นี่จิ้มไปทีนึง เจ็บปวดกว่านี้มีตั้งเยอะ มา เฮ้ย นี่แน่ เอานี่ไปกิน ลำแสงของข้านี่แหละ อ่าฮ่าตัวต่อไป เลโอตัวนี้คงเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะสินะ มาแมกมากับเลโอนี่แหละคู่ปรับตัวจริง ได้มีมันแน่คราวนี้ มาเลย เออจึ๊บเออเออจึ๊บเออเออจึ๊บเออไปฝึกเล่นแมกมามาก่อนแล้วนะจ๊ะรู้ว่ามันต้องเล่นยังไง ต้องเล่นแบบทิ้งระยะห่างโจมตีแล้วทิ้งระยะห่างเอ้ยโจมตีแล้วทิ้งระยะห่าง มา มา มาโอ้ เฮ้ยจึ๊บเออเออจึ๊บเออจึ๊บเออเออจึ๊บเออมานี่อีเสียบทะลุท้องไปทีหนึ่ง เป็นไงเจ็บปวดแล้วล่ะสิ เออจึ๊บเออเออจึ๊บเออจึ๊บโอ้โหโอ้โห เต็มเต็มเลยโอ้โหเต็มหน้าเลยเอ้ยอันนี้ไปกินโอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว มาเออจึ๊บว้า เฮ้ยไม่ได้การละไม่ได้การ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 ต้องจัดการมัน ต้องจัดการมันนี่นี่ เอ้ยเออจึ๊บเออ โอ้ เออจึ๊บเอานี่ไปกินเอ้ยเอาไปกิน ป้องกันไม่ดีนะจ๊ะเราไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอ ไม่ใช่ลูกผู้ชายเหรอนี่นะ เอานี่ไปกินลำแสงของข้านี่แหละ ย่า โอ้โห เอ้ยรุนแรงนะเนี่ยลำแสงเราเนี่ย เออจึ๊บนี่ เออจึ๊บนี่ เออจึ๊บโอ้ยโอ้ยป้องกันได้ป้องกันได้ป้องกันได้จะทำอะไร มา จะทำอะไรอ่ะเราอ่ะจะทำอะไรอ่ะเรา อีกทีหนึ่งไหมล่ะ อีกทีหนึ่งเจ็บปวดมากเลยนะ อะจึ๊บอ่ะอะจึ๊บอ่ะอะจึ๊บอ่ะ เป็นไง อะจึ๊บเยี่ยโอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว มา เลโอก็เลโอเถอะอะจึ๊บโอ้ พุ่งเข้าหาอย่างงี้โอ้ หาที่ตายจริงๆมาจะทำอะไรจะทำอะไรเข่งหัวทีหนึ่งจับตัดขา เป็นไง เออจึ๊บ มา เยอะเออจึ๊บว้ายโอ้โหเต็มเต็มเลย อย่าบอกนะว่าจะเลโอคิกอ่ะสวยแล้วเลโอคิกแน่เลย เลโอคิกแน่ เฮ้ยไม่ใช่โหโอ้โหจับตัดแบ่งท่อนครึ่งเหรอ จัดไปอี <laughs> มาจะสองตัวมาปิดฉากกันเลย โอเคโอ้โห ก็เหนื่อยใช้ย่อยแล้วเนี่ย โอเคครับก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วล่ะ โอ้โหตัวนี้ก็บอกได้ว่าก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะคือ ต้องไปฝึกเล่นอ่ะถึงจะเล่นเป็นอ่ะ คือตัวเนี้ยก็ฝึกหลายรอบอยู่เหมือนกันนะก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ยคือก็ฝึกหลายรอบมากเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยคือมัน combo ยากมากเหมือนกันแถมอีกอย่างหนึ่งเวลาโจมตีอ่ะมันจะโจมตีแล้วทิ้งระยะห่างเพราะฉะนั้นต้องโจมตีแบบเป็นจังหวะ โอเคครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วล่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม และก็เจอกันคลิปหน้าบาย